สวัสดีอีกครั้งนะคะ เราก็มาเจอกันใน EP ที่ 4 แล้วนะคะ EP นี้เราก็จะพูดถึงพันธะไฮโดรเจนเนาะ พันธะไฮโดรเจนคืออะไรนะคะ เราต้องมาเกริ่นกันก่อนว่าพันธะไฮโดรเจนเนี่ยคืออะไร พันธะไฮโดรเจนเนาะ พันธะไฮโดรเจนเนี่ยเป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างนะคะ เป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ก็คือมันจะมีโมเลกุลที่ 1 จับกับโมเลกุลที่ 2 ซึ่งโมเลกุลที่ 1 กับโมเลกุลที่ 2 ตรงนี้จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน แบบนี้นะคะ ถึงจะเรียกว่าพันธะไฮโดรเจนเนาะ ไม่ได้อยู่ในโมเลกุลนะคะ แต่อยู่ระหว่างโมเลกุลที่ 1 และโมเลกุลที่ 2 ซึ่งพันธะไฮโดรเจนนี้ไม่ได้เกิดกับทุกโมเลกุล พันธะไฮโดรเจนเกิดกับโมเลกุลที่มีพันธะระหว่าง H กับ F นะคะ หรือมีพันธะระหว่าง H กับ O หรือพันธะระหว่าง H กับ N นะคะ จะต้องเป็นพันธะที่ F กับ H เนี่ยเชื่อมกันเลยนะคะ H กับ O เนี่ยเชื่อมกันเลย หรือ H กับ N เนี่ยเชื่อมกันเลยนะคะ แบบนี้เราถึงจะเรียกว่ามีพันธะไฮโดรเจนเนาะ ก็คือโมเลกุลนั้นเนี่ยสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับอีกโมเลกุลหนึ่งได้ประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของพันธะไฮโดรเจน ซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมีอิทธิพลยังไงนะคะ พันธะไฮโดรเจนเนี่ยก็ทำให้จุดเดือดของสารเนี่ยสูงขึ้นเนาะ ทำให้จุดเดือดสูงนะคะ อย่างเช่นน้ำเนี่ยจุดเดือดคือ 100 ซึ่งจะสูงกว่าเพื่อนคนอื่นเขาที่อยู่ในใกล้ๆกันนะคะ อยู่ในหมู่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถือว่าทำให้มีจุดเดือดสูงขึ้นเนาะ อ่ะ คราวนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดเลย แบบฝึกหัดของเราเขาบอกว่าจงล้อมรอบนะคะ สารที่มีพันธะไฮโดรเจน อันแรกมีหรือเปล่า ถ้ามันอยู่เป็น NH2 แบบนี้ ถือว่ามี โอเคไหมคะ ถ้ามันอยู่เป็น NH2 แบบนี้ ถือว่ามี NH2 ก็คือจะอยู่เป็น N ต่อกับ H ต่อกับ H แบบนี้นะคะ NH2 ต่อไป โมเลกุลต่อไปเนาะ O มี O นะ O ตัวนี้จับกับ H หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ O ตัวนี้จับกับ C แล้ว C ค่อยจับกับ H นะคะ O ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยว่าจับกับ C นะคะ ตัวนี้ไม่มีพันธะไฮโดรเจน นะคะ ต่อไป อันนี้ Y ตรงนี้ไม่ใช่ ถูกไหมคะ เมื่อกี้เราดูมาแล้วว่าถ้าเป็น O แบบเนี้ยไม่ใช่ เนาะต้องเป็น O ต่อกับ H นะคะ แต่มี NH2 ตรงนี้ ซึ่งดูมาแล้วเมื่อกี้ถือว่าใช่ ตรงนี้ใช่นะ ดังนั้นอันนี้มีพันธะไฮโดรเจนไหม ก็ถือว่ามี นะคะ ต่อไปอันนี้ ไม่มี อันนี้ไม่มี O ไม่ ของมัน ดังนั้นนี้ไม่มีนะคะ อันนี้ O จับกับ H นะคะ อันนี้ถือว่ามีพันธะไฮโดรเจน และสุดท้ายตรงนี้คือ OH นะคะ OH ตรงนี้ถือว่าเป็น O ต่อกับ H แบบนี้นะคะ ถือว่ามีพันธะไฮโดรเจนนั่นเอง เนาะ ว่าสารใดนะคะมีจุดเดือดสูงกว่าเพราะเหตุใด คราวนี้สารใดมีจุดเดือดสูงกว่า แล้วก็ลองมาสังเกตดู หน้าตาโครงสร้างเนี่ยมันคล้ายกันเลย อันนึงเนี่ยมี O อยู่ตรงนี้เนาะ เราสังเกต O แล้วกันเนาะ อีกอันนึงนะคะมี OH อยู่ตรงนี้ นะคะ อีกอันนึง มี OH อยู่ตรงนั้นเนาะ ดังนั้นสิ่งที่แตกต่างคือ อันนี้มีพันธะไฮโดรเจน ส่วนอีกอันนึงทำไมคะ อันนี้มี พันธะไฮโดรเจน นะคะ ดังนั้น เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าการที่มีพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะทำให้จุดเดือดสูงนะคะ ซึ่งข้อนี้เขาก็ถามเลยว่าสารใดมีจุดเดือดสูงกว่า ก็ต้องเป็นตัวที่มีพันธะไฮโดรเจนก็คือสารกอนั่นเอง เพราะอะไร เพราะสารกอมีพันธะไฮโดรเจน นี่ก็คือทั้งหมดเรื่องราวของพันธะไฮโดรเจนแบบอย่างง่ายนะคะ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราเรียนแบบง่ายๆนะคะ เป็นแบบเบสิกพื้นฐานเนาะ ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังมีคำถามเนาะก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใน EP ถัดไปค่ะ